สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมนำครับผม พายุเข้าครับพี่น้องครับ ฝนดีครับครับพี่น้องปีนี้ครับ โอ้ งานนาเฮา เดี๋ยวมื้อนี้สิมาดำนาครับพี่น้อง โอ้ งานนาเฮาอยู่ไกลๆ พุ้นครับ อันนี้บ่ทันได้ขาดอยู่พี่น้อง อันนั้นดำแล้วๆ พี่น้อง เดี๋ยวอยู่พุ้นแหละครับ อันนี้มาดำนาซอยพี่สาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ปลาไหลมาพี่น้อง เราสิพาผัดเผ็ดปลาไหลกินแซ่บๆ พี่น้อง ปลาไหลอยู่ในนี่ตัวใหญ่ นี่ มันตะหัวนี่ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องครับ ผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆ แล้วสิหาบกล้าอยู่ครับพี่น้อง มาดำนาซอยพี่สาว อยู่ไฮ่อยู่นาก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ฝนก็ตกสองมื้อแล้ว บ่เซาไปหาใส่เบ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องครับ ต้องขออภัยครับ แล้วสิไปยามด่างตรงพี่น้องตอนเที่ยง สิได้ปลาซิวมาอูบ่ ด่างตรงเขียวๆ นั่นครับ พี่น้องยามด่างตรงครับพี่น้องครับ ไอ้กุ้งยังหลายเลยครับพี่น้อง เห็นปะ กุ้ง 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 พี่น้อง กุ้ง กุ้ง นี่จะตัวยังไง นี่ รายการ ไปก้อยตอนเที่ยงพอดีพี่น้อง วันนี้มีเมนูตำบักหุ่ง ก้อยกุ้ง ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ได้ไปใส่เบ็ดกับพาพี่น้องมาเล่นอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะ มากินหญ้า นี่จะตัวยังไงตัว ก้อย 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 กุ้ง นี่ตัวใหญ่ เห็นนานามาแล้ว กินข้าวเที่ยงพี่น้อง กับข้าวกัน โอ้ มาแล้ว
เฮ้ยเออใส่มาทำมึงเหยียบลงก็เหยียบลงก็รถจ้อยไปมึงจกขุดเป้งก็รถมาแต่เนาะ เออ บ่ยางมาเบิ่งซื้อๆว่าน้ำมันไหลบ่เนี่ยมันน้ำไหลฝนตกจากอยู่มันเนาะ
มีตะกาจำก็ว่า
ตะกี้ ไปที่เฮ็ดนาแถวนี่แล้วยางมาเบิ่งเลย ตอนเราบ่ทันได้ตาย ยางมาเบิ่งหยังกระดอกกันดิไอ้ไป มีสองไปที่
นี่พี่น้อง ตัวเดียวดินี่ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย แล้วก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่งเลยพี่ใหญ่ ตำบักหุ่งพี่น้อง กินแล้วยังค่อยไปดำต่อครับพี่น้อง มากินข้าวกำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกับเขา
เบิ่งกับข้าวแบบ ขัวปลาไหลครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ ป่นกุ้งบ่มีผัก
คุณกุ้งล้วน
ป่นกุ้งล้วนครับตำบักหุ่ง อ้ายจะแซ่บพี่น้องดำหน้ามือๆเพิ่นว่า
มีแต่แนวจวดนี่ล่ะ
มันมีแต่แนวจวดจังวะ พี่ดีกว่า
อิหยัง
ผมบ่
เคยเห็นตานังบุกเลยสิ
กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
มันเห็นมันน่ะ เคยกินบ่พี่น้องคนคงมันไม่ผักไก่นี่
อืม
แซ่บคักขนาด
ลูกโดดลูกโดด
ยังไง เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเอาไปกินเอาไว้นะจ๊ะ เดี๋ยว ยายกินก่อน
ยังก็
เดไทยแม่เจ้าคือบ่ให้มันตักได้ของไปอยู่นั่น
อืม ดัน
กินอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปมันกิน เดี๋ยวน้องไงเดี๋ยว
กินทุกอย่างเนี่ยไง
มันกินของมันมาแล้วกัน
ลูกปกพริกก็ใส่หมด ก็ใส่หลายคนหลายอันอยู่
อ่ะใช่มันนี่
ก็ใส่หมด
เข้าไปเข้าไป ไปยังซื้อไปแล้ว ถามมาเลย
เห็นยังอ่ะ มันทำไม
หน่อไม้ คุกเห็ด ทอดปลานิลทอดปลาขาว
ทอดปลานิ่มหนังรสดี กินกระแตก
อู้นำไม่ป่ากินนะ นำตีเขียว
กินข้าวแล้วมาดำต่อพี่น้อง มาดำนะซอยแน่เด้อ <laughs> เดี๋ยวน้อยเดียวนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิขาดมานี่อยู่ เพราะว่านี่เหลืออยู่ ประมาณ ฮอดแลงก็สิแล้วอยู่ดอกครับพี่น้องครับ <coughs> ให้ดำนาซอยกันเด้อพี่น้อง
ด้วยนะ มันไปยังไง
ไป
อยู่
เออ น้ำ นี่น้ำ ผมเป็นตัวหนู โอ้ยเจ็บเนาะนี่เนาะ โอ้ยเครื่องให้แล้วครับพี่น้องพูดเดี๋ยวน้อยหนึงครับ2 โมงกว่าละ3 โมงแล้วพี่น้อง สักหน่อยก็สิไปก้นใส่เดือนเดี๋ยวสิพาไปใส่เบ็ดกบครับพี่น้องครับตอนแรง ใส่เบ็ดกบป้าไว้ไดบุเดี๋ยวผมจะบอกทีนึง <laughs> สิหมายป้าไว้ คือเก่าครับพี่น้อง
ดำนาแล้วก่อน
นำหน้าแล้วก่อน
ลงตรงไหน
แรงพุ่นละครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายเนาะครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับเอามาทางนี้ลูก ทางนี้ ทางนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้บ่ได้มีหยังดอกครับพี่น้องพามาเล่นอยู่หน้ามาดำหน้า กินข้าวอยู่หน้าแซ่บๆครับ แรงไปใส่เบ็ดกบกันครับพี่น้อง ใส่จาก20-30หลังครับ
หนูเกือบตก
มื้อนั้นคลิปแรกใส่ไปมันขาดไป2หลังครับพี่น้อง แล้วก็ได้มา2ตัว
เนี่ยตำรวจจับหัวมัน
ก็ถือว่า กบเริ่มใหญ่แล้วแล้วก็ เริ่มสิกินเหี้ยแล้วพี่น้อง
เหมือนได้ไป
มื้อแลงที่พาไปหมายที่เคยใส่ทุกปีนะครับอยู่พูน บ้านน้องไอ้สูตรเป็นพี่น้องกบหลาย ถ้าบ่รู้ปีนี้สิมีบ่ ถ้ากดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
น้องไงอยู่บนนั้นแหละลูกอย่าลงมา
สวัสดีครับผม
แต่ว่าจะเจ๊งหนูจับ
หืม
จะเจ๊งหนูจับ
เป็นไร
โตนเลยไอ้ตัวน้ำเลย ตัวน้ำเลย <laughs>